เพื่อนๆคะตอนนี้นะคะปันกำลังจะไปที่วัดราชนัดดารามวรวิหารนะคะและตอนนี้ก็กำลังผ่านลานพระพลามหาเจษฎาบดินทร์นะคะคลิปนี้นะคะปันจะพาทุกท่านไปสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุและไหว้พระกันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะปันเข้ามาในวัดราชนัดดารามวรวิหารกันแล้วนะคะซึ่งวันนี้ค่ะท้องฟ้าก็สดใสมากๆเลยนะคะวัดแห่งนี้นี่มีเรื่องราวความเป็นมาที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะซึ่งเป็นวัดที่ปลูกสร้างปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะหรือรัชกาลที่สามนะคะเพื่อเฉลิมพระเกียรติแก่พระราชนัดดาคือพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าหญิงโสมนัสวัฒนาวดีนะคะ จึงทรงพระราชทานนามว่าวัดราชนัดดารามนั่นเองนะคะซึ่งก็ถือเป็นวัดพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหารที่ได้รับการขึ้นทะเบียนนะคะเป็นโบราณสถานเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ค่ะวัดแห่งนี้นะคะมีเจ้าพระยายมราชนะคะเป็นสถาปนิกผู้ออกแบบแผนผังการสร้างวัดนะคะกำกับการสร้างพระอุโบสถพระวิหารและก็ศาลาการประเรียนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะปันมาอยู่กันที่วัดราชนัดดารามวรวิหารนะคะซึ่งวันนี้ค่ะตั้งใจที่จะมาสักการะบูชานะคะพระบรมสารีริกธาตุนะคะที่อยู่บริเวณด้านบนสุดของโลหะปราสาทนะคะเห็นไหมคะด้านหลังนะสีเหลืองทองอร่ามากๆสวยงามมากๆเลยนะคะและวันนี้ค่ะท้องฟ้าสดใสมากๆเป็นใจมากๆเลยนะคะให้ปันได้มาอัดรายการในวันนี้นะคะ อ่าแล้วก็ เดี๋ยววันนี้นะคะปันก็จะเข้าไปสักการะบูชาองค์พระประธานนะคะที่พระอุโบสถทางด้านนี้ด้วย นะคะแต่ตอนนี้ค่ะเรานะคะตามกันขึ้นไปสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุที่บริเวณโลหะปราสาทด้านบนกันก่อนเลยนะคะตามปันกันมาเลยค่ะ อ่ะและตอนนี้นะคะเราเดินกันไปที่ โลหะปราสาทกันนะคะกำลังจะเดินขึ้นไปที่ตรงบริเวณด้านบนวันนี้ฟ้าสวยมากเห็นไหม ฟ้าสวยมากๆฟ้าเป็นใจมากๆเลยอ่ะโอ้โชคดีที่สุดเลยวันนี้ ตรงนี้เรียกว่าโลหะ ปราสาทนะคะวัดราชนัดดารามวรวิหารนะคะ ป้ายเขา นี่ มีองค์พระนะคะวันนี้เราจะไปขึ้นไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุกันก่อนค่ะ อันนี้เราเข้ามาตรงบริเวณด้านในกันแล้วนะคะด้านในก็จะมี แบบนี้เลยนะคะ จะเป็นทางคล้ายๆเหมือนเป็นอุโมงค์แบบนี้เนาะ มีนิทรรศการโลหะปราสาทให้ได้ชมกันด้วยนะคะเนี่ย ก็จะมีในส่วนของโซนนิทรรศการนะคะซึ่งเราสามารถเดินเข้าไปทะลุไปในแต่ละส่วนได้จะทะลุถึงกันนะคะ บริเวณตรงนี้นะคะเราสามารถที่จะมา ไหว้พระเพื่อที่จะสักการะกันก่อนในเบื้องต้นได้นะคะ แล้วก็ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานรางวัลอนุรักษ์ศิลปะ สถาปัตยกรรมดีเด่นนะคะ ให้สำหรับโลหะปราสาทนะคะเป็น ประเภทปูชนียสถานและวัดวาอารามประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ และตอนนี้นะคะปันก็จะมาสักการะพระพุทธรูปนะคะเพื่อกล่าวคำบูชาพระบรมสารีริกธาตุในชั้นที่หนึ่งกันก่อนในเบื้องต้นนะคะซึ่งก็เหมาะสำหรับหลายๆท่านนะคะที่อาจจะสูงอายุหรือท่านใดที่ไม่สะดวกนะคะนะคะไม่สามารถที่จะขึ้นไปที่ด้านบนสุดที่ชั้นเจ็ดได้นะคะก็สามารถที่จะกล่าวคำบูชาพระบรมสารีริกธาตุที่ณบริเวณตรงนี้ได้เลยค่ะ และบริเวณรอบๆชั้นหนึ่งนะคะก็จะมีนิทรรศการโลหะปราสาทให้เราได้ชมกันนะคะอันนี้เป็นวิดีทัศน์นะคะให้เราได้ชื่นชมแล้วก็สัมผัสถึงคุณค่าแห่งศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมอันทรงคุณค่าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ จะมีมูลเหตุการประดิษฐานโลหะปราสาทนะคะให้เราได้ดูกัน ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่สองและรัชกาลที่สามนะคะ แล้วก็มีในส่วนของบอร์ดนิทรรศการต่างๆค่ะเป็นศาสนไมตรีไทยศรีลังกา คติการสร้างโลหะปราสาทของศรีลังกานะคะ ซึ่งอย่างที่บอกให้ฟังกันไปนะคะว่าโซนนี้จะเป็นโซนเกี่ยวกับเรื่องของนิทรรศการ ของโลหะปราสาทนะคะสืบคติการสร้างศรีลังกาสะท้อนคุณค่าสถาปัตยกรรมไทยค่ะ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้านะคะผู้มีพระราชหฤทัยตั้งมั่นในการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจค่ะ ก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับรัชกาลที่สามนะคะ ซึ่งทุกท่านสามารถที่จะมาชม ประวัติต่างๆของโลหะปราสาทได้ที่นี่ สวยงามมากๆค่ะเรื่องราวของโลหะปราสาทหลังที่สามของโลกเป็นหลังเดียวที่ยังเหลืออยู่นะคะ อันนี้คือรูปจำลอง สมัยก่อนค่ะจะเป็นนะคะองค์สีดำแบบนี้ แต่ตอนนี้ได้มีการพัฒนาให้เป็นองค์สีทองเหลืองอร่ามท่ามกลาง ถนนราชดำเนินนะคะมีความโดดเด่นเป็นสง่ามากๆเลย ตำนานโลหะปราสาทนะคะ ซึ่ง ของเราคือแห่งที่สามที่สร้างขึ้นที่ประเทศไทยที่วัดราชนัดดารามวรวิหาร แห่งแรกที่ประเทศอินเดียที่วัดบุผารามนะคะ เมืองสาวัตถี แห่งที่สองนี่สร้างขึ้นในประเทศศรีลังกาค่ะ ปัจจุบันก็เหลือแต่ซากปรักหักพังแล้วนะคะ แห่งที่สามยังคง มีความสง่างามงดงาม จบจนถึงทุกวันนี้นะคะ โลหะปราสาทหลังแรกในประเทศอินเดียนะคะ หลังที่สองนะคะ ที่ประเทศศรีลังกานะคะ ตอนนี้นะคะเราจะขึ้นไปด้านบนกันนะคะ เพื่อไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุนะคะ ที่นี่เขาเปิด ทุกวันนะคะ เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงห้าสิบทุกวันเลยนะคะ พื้นไม้ บันได ในการขึ้นก็สวยสะอาดงดงามเงางามมากนะคะ ที่นี่เขาดูแลเป็นอย่างดีนะ ระหว่างทางค่ะก็จะมีเป็นชั้นต่างๆนะคะ ที่ให้เราสามารถที่จะ พักได้นะคะ ในแต่ละชั้น แล้วก็มาเดินจงกรมวิปัสสนา นั่งสมาธินั่งกรรมฐานได้ค่ะ แล้วก็ชื่นชมพระบารมี ไหว้พระบูชาพระกันในแต่ละส่วนได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งที่สำหรับไว้เดินจงกรมนั่งสมาธิเจริญจิตวิปัสสนาภาวนาตามศรัทธานะคะ เริ่มหอบเริ่มหอบ เริ่มหอบอ่ะ สำหรับชั้นนี้เป็นชั้นสำหรับนั่งสมาธิได้เหมือนกันนะคะ ใครที่จะอยู่ตรงนี้ก็สามารถที่จะมานั่งสมาธิที่ชั้นนี้ได้เช่นเดียวกัน เดินขึ้นไปต่อค่ะ ยังไม่จบ ตอนนี้เราขึ้นมาที่ชั้น พระอริยบุคคล ก็จะมีในส่วนของประวัติของพระอริยบุคคล แต่ละระดับแต่ละชั้นนะคะโอเค sorry ตอนนี้เราขึ้นมาถึง ชั้นบนสุดกันแล้ว เพื่อชมทัศนียภาพ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็บูชาพระบรมสารีริกธาตุนะคะ โอ้ยเยี่ยมมาก เป็นชั้นที่เขาบอกคือนิพพานด้วย นะคะ แล้วก็ในส่วนของนิโรธนะนิโรธห้าคืออะไร นะคะก็สามารถที่จะได้รู้กันที่นี่ เราไปดูด้านนอกกันดีกว่าค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราออกไปชมทัศนียภาพรอบทิศนะคะบนชั้นที่หกนะคะของโลหะปราสาทกันดีกว่านะคะโอ้ยวันนี้ท้องฟ้าเป็นใจมากๆสีสวยมากๆนะคะสีฟ้าตัดกับสีทองเนาะที่เหลืองอร่ามของโลหะปราสาท มีความงดงามมากๆเลยล่ะค่ะ โลหะปราสาทแห่งนี้นะคะตั้งอยู่ที่ถนนราชดำเนินกลางนะคะเป็นสถาปัตยกรรมอันทรงคุณค่าของกรุงรัตนโกสินทร์นะคะซึ่งก็เป็นโลหะปราสาทองค์แรกและก็องค์เดียวของไทยนะคะที่คนไทยทุกคนล้วนภาคภูมิใจนะคะแล้วก็ชาวต่างชาติเองก็ให้ความสนใจอย่างมากเลยล่ะค่ะ และบริเวณตรงนี้นะคะเมื่อเรามองลงไปด้านล่างนะคะก็จะพบกับพระอุโบสถแล้วก็พระวิหารนะคะที่เมื่อกี้เราได้ไปยืนถ่ายกันด้านล่างกันนะคะ ตอนนี้ไปชมวิวรอบๆทิศกันก่อนนะคะซึ่งในแต่ละมุมเนี่ยเขาก็จะมีป้ายนะคะในการบอกถึง สถานที่สำคัญจุดต่างๆที่อยู่รอบๆโลหะปราสาทนะคะว่ามีสถานที่สำคัญอะไรบ้างนะคะอย่างเช่นวัดมกุฏกษัตริย์ภูเขาทองวัดสะเกษนะคะหรือแม้แต่วัดสุทัศน์ สะพานพระรามแปดวัดพระแก้วแล้วก็วัดเทพธิดารามเป็นต้นนะคะที่วัดแห่งนี้นะคะนอกจากที่เราจะได้มาบูชาสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะคะแล้วก็ไหว้พระกันแล้วนะคะเราก็ยังได้ชมวิวสวยๆรอบทิศแบบนี้อีกด้วยนะคะนี่แหละค่ะปันถึงชอบมาที่วัดนี้มากๆเลยล่ะค่ะ
ตอนนี้นะปันขึ้นมาอยู่ที่ชั้นบนสุดนะคะของโลหะปราสาทกันแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะขึ้นไปที่ด้านบนนะคะ เพื่อไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุนะคะ ที่มีความงดงามมากๆเลยค่ะ เราขึ้นมาด้านบนกันค่ะลูก
และตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาที่บริเวณชั้นเจ็ดแล้วนะคะเพื่อที่จะมาบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะคะซึ่งนับได้ว่าโลหะปราสาทแห่งนี้นะคะเป็นเจดีย์สถานที่มีความสมบูรณ์พร้อมนะคะเพื่อให้พุทธศาสนิกชนนะคะได้น้อมรำลึกบูชาถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสืบไปค่ะ และทุกครั้งที่มานะคะปันจะรู้สึกถึงความสุขสงบและก็ความเบิกบานใจกลับไปทุกครั้งเลยล่ะค่ะ และนี่คือภาพวิวนะคะจากตรงบริเวณชั้นเจ็ดนะคะที่ปันถ่ายมาได้ซึ่งก็จะเป็นวิวของภูเขาทองที่วัดสะเกศราชวรมหาวิหารนะคะภูเขาทองนะคะหรือเรียกอย่างว่าพระบรมบรรพตนะคะ ซึ่งก็สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามเช่นเดียวกันนะคะ และที่นี่เองค่ะก็เป็นอีกหนึ่งวัดนะคะที่ปันตั้งใจที่จะไปกราบสักการะนะคะแล้วก็ไปถ่ายทำมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะได้ชมกันด้วยล่ะค่ะ และตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิวนะคะรอบๆทิศของโลหะปราสาทนะคะที่เราสามารถมองเห็น
และนี่ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ ซึ่งมีทั้งหมดสองด้าน ด้านนี้จะมีคาถาเป็นภาษาอังกฤษนะคะสำหรับชาวต่างชาตินะ ที่ได้ขึ้นมานะคะ ก็สามารถที่จะมา อ่านที่บริเวณตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็มีคำบูชาเป็นภาษาไทยด้วยค่ะ นี่นะคะ ลมดีมากๆเลยเห็นไหม ลมดีมากๆค่ะที่นี่
แล้วก็ตอนนี้นะคะปันจะพาทุกท่านนะคะ ลงไปเดินชมในแต่ละชั้นนะคะ ว่าบรรยากาศของแต่ละชั้นมีความงดงามยังไงกันบ้าง และชั้นนี้ในชั้นที่ห้านะคะ ก็จะเป็นชั้นที่พูดถึงเกี่ยวกับพระอริยบุคคลนะ ซึ่งหมายถึง บุคคลผู้ประเสริฐนะคะ ในทางพระพุทธศาสนาถือว่าความเป็นพระอริยบุคคลนั้นกำหนดได้ด้วยการละสังโยชน์นะคะ ก็คือกิเลสที่ผูกมัดสัตว์ไว้ในภพนะ ใครละได้น้อยก็เป็นชั้นอริยบุคคลชั้นล่างลงมา ใครละได้มากก็เป็นอริยบุคคลชั้นสูงขึ้นไปนะคะ ซึ่งก็มีทั้งหมด สี่ ระดับชั้นด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกนะคะก็คือเป็นพระโสดาบันนะคะ กลุ่มที่สองคือ พระสกทาคามี และกลุ่มที่สามคือพระอนาคามี และสุดท้ายชั้นสูงสุดก็คือพระอรหันต์ค่ะ อ่า แล้วตอนนี้นะ มาเดินชมในชั้นที่ สี่กันต่อนะคะ ชั้นนี้นะคะเป็นชั้นสำหรับในการนั่งสมาธินะคะ ซึ่ง เราก็สามารถมานั่งสมาธิกันในชั้นนี้ได้นะคะ แล้วก็จะมี พระพุทธรูปประดิษฐานเรียงรายอยู่รอบทิศเลยนะคะ นี่แหละค่ะ มีปางต่างๆนะคะ ให้เราได้ชมกันด้วย นอกจากการนั่งสมาธิแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเดินจงกรมได้ด้วยนะคะ ซึ่งปันก็เคยมาเดินจงกรมหลายครั้งแล้วนะคะ ในบริเวณชั้นที่สี่ ชั้นที่สาม และชั้นที่สองนะคะ และบริเวณที่เราเดินไปนะคะ เราก็จะได้ ยินเสียงของระฆังนะคะ ที่ปลิวสวัยไปตามแรงลมนะคะ ซึ่งก็เกิดจากเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะ ก็คือเป็นเซ็นเซอร์ทุกครั้งที่มีคนเดินผ่าน ก็จะมีเสียงเพลงเสียงระฆังตรงนี้ดังคลอเบาๆขึ้นมานะคะ เพื่อให้เรามีความรู้สึกสุขสงบ ทางใจเวลาที่เรานั่งสมาธิหรือเดินจงกรมนะคะ ตอนนี้ปันก็ฝึกให้น้องนิชาได้หัดเดินจงกรมกันด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ที่โลหะปราสาทนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีช่องประตูนะคะ อยู่รอบทิศเลยนะคะ ซึ่งก็ทำให้มีลมเย็นๆนะคะ พัดเข้ามารอบทิศของโลหะปราสาทนะคะ รวมทั้งเรายังได้สามารถชมวิวรอบๆของโลหะปราสาทได้อีกด้วยล่ะค่ะ ส่วนชั้นนี้นะคะ เป็นชั้นที่สาม จะเป็นสถานที่ในการเดินจงกรม จุดสังเกตนะคะ ก็จะมีกำแพงสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็สังเกตไหมว่ารอบๆนะคะ ทุกๆมุมค่ะ เราจะได้เห็นหน้าจั่วนะคะ ที่เป็นสีทองอร่ามแบบนี้ค่ะ แต่เดิมนะคะ สีของยอดปราสาทเนี่ยจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ได้มีการ บูรณะให้เป็นสีทองเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองนะคะ ซึ่งเดิมมีการถูกสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามนะคะ ซึ่งมีพระราชดำริให้สร้างโลหะปราสาทหลังนี้ให้มียอดสีทองอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อสิ้นรัชกาลค่ะ จึงไม่ได้ดำเนินการแล้วเสร็จค่ะ ต่อมาเนี่ยมีการบูรณะโลหะปราสาทอีกหลายครั้งนะ จนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ค่ะ ได้มีการบูรณะปรับปรุงโลหะปราสาทให้เป็น เอ่อ รมดำยอดปราสาทเอาไว้นะคะ เพื่อกันสนิมนะคะ จนถึงปัจจุบันค่ะ กรมศิลปากรก็ได้มีการดำเนินการบูรณะโลหะปราสาทครั้งใหญ่นะคะ โดยมีการปิดทองที่โลหะปราสาทค่ะ ซึ่งก็ได้ดำเนินการในส่วนของยอดโลหะปราสาทที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้นะคะ เป็นยอดสีทองสวยงามอร่ามมากๆเลยนะคะ กันว่าในตอนกลางวันนะคะ ยามที่โลหะปราสาทต้องแสงแดดนะคะ มีความงดงามมากแล้วนะคะ ในยามค่ำคืนที่มีการประดับประดาเปิดไฟทั้งโลหะปราสาทเนี่ย ทำให้เกิดความระยิบระยับนะคะ แล้วก็สวยงามไม่แพ้ในเวลากลางวันเช่นเดียวกันนะคะ อ่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะลงไปที่ชั้นสองกันนะคะ ชั้นสองเองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ในการที่เราสามารถที่จะมานั่งสมาธิแล้วก็เดินจงกรมได้เช่นเดียวกันนะคะ และในชั้นนี้เองนะคะ เราสามารถเห็นคติธรรมนะคะ ที่ติดอยู่ตามเสาแต่ละเสานะคะ ให้เราได้อ่านเพื่อเป็นคติเตือนใจได้อีกด้วยล่ะค่ะ อย่างที่ปันได้เล่าให้ฟังในช่วงแรกนะคะ ว่าโลหะปราสาทแห่งนี้นะคะ มีทั้งหมด เจ็ด ชั้นนะคะ ซึ่งก็มียอดปราสาท สามสิบเจ็ด ยอดค่ะ ซึ่งก็หมายถึงโพธิปักขิยธรรมนะคะ ในพระพุทธศาสนา สามสิบเจ็ด ประการนะคะ ยอดปราสาทชั้นเจ็ดนะคะ เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ตรงกลางปราสาทค่ะ เป็นช่องกลวงนะคะ มีบันไดเวียน หกสิบเจ็ด ขั้น ให้เดินขึ้นไปดูทิวทัศน์ด้านบนได้ อย่างที่เราได้ชมกันไปแล้วนะ ซึ่งสถาปัตยกรรมส่วนใหญ่ภายในวัดก็จะมีความงดงามประณีตตามแบบศิลปะไทยนะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งพุทธศิลป์สถาปัตยกรรมที่น่าภาคภูมิใจมากๆเลยล่ะค่ะ และนี่ก็คือภาพของคติธรรมนะคะ ที่มีไว้ตามแต่ละเสานะคะ ให้เราได้อ่านแล้วก็ได้คิดเป็นแง่คิดคติธรรมค่ะ สำหรับไว้ใช้ในการดำรงชีวิตนะคะ และตอนนี้นะคะ เราก็ลงกันมาที่ชั้นหนึ่งกันแล้วนะคะ ในคลิปถัดไปค่ะ ปันจะพาทุกท่านไปสักการะบูชาองค์พระประธานในพระอุโบสถกันนะคะ อย่าลืมติดตามกันให้ได้นะคะ ตอนนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ